นั้นเรา ควรจะให้ความเป็นธรรมแก่พระเจ้า ไม่ถือว่า พระเจ้าจะลงโทษเรา พระเจ้ามีหน้าที่ทำหน้าที่ของพระเจ้า เราควรจะถือว่าเป็นความประสงค์ของพระเจ้าก็ได้ ถ้ามันเกิดโรคระบาดตายกันหมดทั้งโลก มันก็เป็นความประสงค์ของพระเจ้า ในความหมายภาษาคน ถ้าภาษาธรรมมันก็เป็น ของเป็นไปตามธรรมชาติเท่านั้นเอง นี่ถ้าท่านได้ยิน คำในศาสนาอื่นที่เขาพูดว่าพระเจ้าโปรดหรือพระเจ้าลงโทษ เราก็จะรู้สึกว่าขัดกันกับพระเจ้าหรือหลักธรรมะในพุทธศาสนา ขอให้ให้ให้อธิบายเสียใหม่ให้มองความหมายเสียใหม่ เพราะนี่มันเป็นวิธีพูดของคนมันขึ้นอยู่กับการพูดเป็นเพียงวิธีการพูด ที่ใช้พูดสำหรับเรื่องที่มันมันไม่เป็นไป ตามความประสงค์ของมนุษย์หรือบางเรื่องมันเป็นไปตามความประสงค์ของมนุษย์ ถ้าเราจะเรียกพระเจ้าว่าเป็นผู้อภิบาลโลกก็ได้เหมือนกันเพราะ ทุกสิ่งในโลกเป็นไปตาม กฎของพระเจ้า จะเรียกว่าเป็นไปตามความประสงค์ของพระเจ้าก็ได้เหมือนกัน ที่มันตั้งอยู่ได้นี่ ก็เพราะมันเป็นไปตามกฎของพระเจ้าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โลกนี้สากลจักรวาลนี่ มันตั้งอยู่ได้เพราะมันเป็นไปตามกฎของพระเจ้า มันจึงเหมือนกับพระเจ้าเนี่ย คุ้มครองโลกนี้อยู่หรืออภิบาลรักษาโลกนี้อยู่ แต่แล้วก็มิได้หมายความว่าจะเป็นอย่างเดียวกันตลอดไปมันอาจจะอภิบาลในรูปอื่น หรือว่ามันถึงคราวที่ยังยุบเลิกกันเสียทีเอาก็ยุบเลิกกันเสียที แล้วก็สร้างไอ้แบบอื่นขึ้นมาใหม่นี่ก็เรียกว่าอภิบาลได้เหมือนกันคือมันทำให้ยังมีอยู่ ถ้าเขาพูดว่าพระเจ้าเป็นผู้อภิบาลโลกเราก็อย่าคัดค้านเขาเลย เราก็มีพระเจ้าที่อภิบาลโลก เรามีพระเจ้าที่จะ โปรดปราน เราก็มีพระเจ้าที่จะลงโทษ แล้วแต่เรา ได้กระทำลงไปอย่างไร ต่อกฎของธรรมชาตินั้น พอมาถึงวิธีการพูดจาที่จะมีประโยชน์ทางศีลธรรม ก็อย่าลืมว่าเราก็ชอบพูดให้เป็นคนอย่างนี้ขึ้นมาเหมือนกัน พุทธบริษัทก็ยังถือเทวดาผีสางอะไรที่เป็นอย่างบุคคลมีความรู้สึกอย่างบุคคลอยู่มาก แล้วก็เลยไปถึงพระเจ้าด้วยก็ได้ เพื่อให้คน มี ความหวาดกลัว ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น แล้วก็ตั้งใจทำดี นี่แหละ คอยสังเกตดูดีๆว่าพูดภาษาคนมันก็พูดได้ ถ้ามันมีประโยชน์มันก็ควรจะพูด แต่ถ้าพูดให้จริงให้ตรงให้จริงกันแล้วก็ต้องพูดภาษาธรรม มันก็ไปอยู่ในรูปของ กฎธรรมชาติกฎของธรรมชาติที่เราจะต้องไปเกี่ยวข้องด้วย ในลักษณะที่ให้มีแต่คุณโดยส่วนเดียวนี่ เรียกว่าทำให้พระเจ้าโปรดปราน นี่ท่านคงจะ พอจะมองเห็นได้แล้วว่า มนุษย์ ทุกคนมันมีพระเจ้า เป็นที่ยึดถือของตน เป็นที่ยอมรับของตนไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ดังหัวข้อที่อาตมาบอกว่าพระเจ้าในฐานะเป็นสิ่งสูงสุด ที่มนุษย์จะต้องมีร่วมกันหมด เลยไปถึงสัตว์เดรัจฉานถึงต้นไม้ต้นไม้ด้วยก็ได้ จะต้องมีพระเจ้าและองค์เดียวกันด้วย พระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นไม่มีหลายองค์ได้ เขาจะไปให้เรียกชื่อกันอย่างไรก็ตามใจ จะวาดภาพให้เป็นบุคคลก็ได้จะไม่วาดภาพให้เป็นบุคคลก็ได้ ก็มีพระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้น ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราคงจะรักใคร่ เมตตาปราณีในหมู่มนุษย์ กันขึ้นมาเป็นอันมากก็ได้ ที่นี่ ก็จะพิจารณากันต่อไปสักนิดว่าเราจะมีพระเจ้า ร่วมกันได้อย่างไร เราทุกคนจะมีพระเจ้าร่วมกันหมดได้อย่างไร ข้อนี้ต้องเล็งถึงจิตใจของมนุษย์ มนุษย์ไม่ว่าคนไหน โง่เง่าฉลาดป่าเถื่อนหรือเป็นนักปราชญ์อย่างไรมันก็ มีจิตใจชนิดที่ รู้สึกว่ามันมีสิ่งสูงสุดอยู่เสมอไป ก็ยอมรับ หรือรู้สึกด้วยตนเองแล้วก็ยอมรับว่ามันมีสิ่งสูงสุดอยู่สิ่งหนึ่ง แล้วคอยถือว่าสิ่งนั้นแหละคือพระเจ้า เรามีกฎธรรมชาติเป็นสิ่งสูงสุดสิ่งนั้นก็เป็นพระเจ้า หรือจะมีพระเจ้าอย่างบุคคลที่ว่าไว้ในพระคัมภีร์ของศาสนานั้นนั่นนั่นก็เป็นพระเจ้า เรียกว่ายอมรับว่ามีสิ่งสูงสุด มันขึ้นอยู่กับการศึกษาว่าจะศึกษากันมาอย่างไร ให้ถือสิ่งสูงสุดกันอย่างไร เดี๋ยวนี้เรามาดูแล้วก็เห็นได้ว่าในทุกๆศาสนาเล็กน้อยอย่างไรมันก็มีสิ่งสูงสุด